จุดประสงค์การเรียนรู้ คำนวณปริมาตร ความดัน อุณหภูมิจำนวนโมล หรือมวลของแก๊ส โดยใช้ความสัมพันธ์ตามกฎแก๊สอุดมคติ หลังจากนะครับที่นักเรียนนะครับได้นะครับศึกษาครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับไม่ว่านะครับจะเป็นปริมาตรนะครับกับความดันนะครับ ปริมาตรนะครับกับอุณหภูมิครับ ความดันกับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ปริมาตรและจำนวนมวลของแก๊สนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับนะเราก็จะมาศึกษาต่อครับนะแต่เราจะมาศึกษาครับในหัวข้อครับกฎแก๊สอุดมคติครับโอเคนะครับ ซึ่งนะครับหัวข้อ 2.1 นะครับกฎแก๊สอุดมคติเนี่ยคืออะไรนะครับนะก็คือนี่เลยครับแก๊สที่มีสมบัติครับเป็นไปตามกฎรวมแก๊สนะครับ ซึ่งกฎรวมแก๊สเนี่ยเราเรียนกันมาแล้วใช่ไหมครับในหัวข้อที่แล้วนะครับ แล้วก็กฎของอะโวคาโดนะครับนะสามารถพิจารณานะครับความสัมพันธ์ครับระหว่างปริมาตรความดันอุณหภูมิครับแล้วก็จำนวนโมลนะครับตามนี้เลยครับมาทุกคนพร้อมนะครับ จากตรงนี้นะกฎรวมแก๊สทุกคนจำได้ใช่ไหมครับนะ V เนี่ยก็จะแปรผันครับตาม T ส่วน P ครับเมื่อ N คงที่ครับโอเคป่ะและจากกฎของอะโวคาโดครับนะก็คือปริมาตรเนี่ยก็จะแปรผันตามจำนวนโมลครับเมื่อ T แล้วก็ P คงที่ครับ เมื่อเราเอา 2 อันนี้มารวมกันนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตว่า V เนี่ยก็จะแปรผันครับตาม N นะครับ T นะครับ แล้วก็ส่วนอะไรครับ ส่วน P โอเคป่ะ คือพูดง่ายๆครับ เรากฎรวมแก๊สครับ แล้วก็กฎของอะโวคาโดเนี่ยมารวมกันแค่นั้นเองครับ จากนั้นเนี่ยนะครับนักเรียนนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนไอ้เครื่องหมายแปรผันเนี่ยเป็นเท่ากับ เราก็ต้องใส่อะไรนะ ค่าคงที่ โอเคป่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าคอนเซปต์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับ เพราะนั้นครับถ้าเราเปลี่ยนนะครับจากค่าคงที่ครับตรงนี้นะครับคือเป็น R ครับถามว่า R นี่คืออะไรนะครับ R นี่คือค่าคงที่ของแก๊สนั่นเองครับ จากนั้นครับเราก็โยกย้ายดีๆครับย้าย P ขึ้นไปใช่ไหมเพราะนั้นเราเนี่ยนะครับสามารถนะครับเขียนให้อยู่ในรูปของสมการครับได้ดังนี้เลยคือเป็น PV เท่ากับ nRT ครับสมการนี้ถือว่าสำคัญไหมนะครับนักเรียนครับสำคัญมากครับนี่อยากให้ทุกคนนะครับตีกรอบครับวงไว้อะไรไว้ก็ได้นะครับ อยากให้ทุกคนไฮไลท์ไว้เลยครับนะ PV ครับเท่ากับ nRT ครับโอเคป่ะเงื่อนไขครับการใช้สมการนี้นะครับก็คือหลักๆเลยคือเรื่องหน่วยครับนักเรียนนะครับครูเนี่ยอยากให้นักเรียนครับจดตามเลยนะ P ครับหน่วยเนี่ย ความดันนี่มีหลายหน่วยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราจะใช้สมการนี้นะครับ P เนี่ยหน่วยจะต้องเป็น ATM ครับโอเคไหมครับส่วน V ครับหน่วยก็ต้องเป็นอะไรครับทุกคนหน่วยก็จะเป็นลิตรโอเคไหมถามว่า N นี่คืออะไรครับ N นี่คือจำนวนโมลนะครับโอเคป่ะ R ครับก็คือเป็นค่าคงที่ของแก๊สนะครับในที่นี้นะครับสำหรับนะครับในหัวข้อนี้ครับเราจะใช้ครับ 0.0 ครับ821 ครับหน่วยนะครับผม ATM ครับ dot ลิตรนะครับ dot โมลลบ1ครับ dot เคลวินลบ1โอเคป่ะนะครับอุณหภูมิครับหน่วยก็ต้องเป็น K อะไรครับเคลวินโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับจากสมการนะ PV เท่ากับ nRT ครับหน่วยต้องเป็นไปตามนี้ครับถ้าไม่ใช่หน่วยตามนี้นะครับนักเรียนเนี่ยก็จะต้องแปลงหน่วยให้เป็นตามนี้นะครับโอเคไหมนะครับ โอเคนะครับอยากให้ทุกคนได้จดก่อนนะครับในจังหวะที่ทุกคนจดนะครับครูขออนุญาตนะครับ อธิบายต่อนิดหนึ่งครับก็บอกว่าแก๊สใดๆนะที่มีสมบัตินะครับเป็นไปตามสมการข้างต้นนะครับถามว่าสมการข้างต้นนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับ PV เท่ากับ nRT ครับนะฮะจัดเป็นแก๊สอุดมคติครับซึ่งแก๊สอุดมคติเนี่ยเราเรียกว่า ideal gas ครับโอเคป่ะ ideal gas ครับและสมการดังกล่าวเนี่ยเรียกว่านะครับกฎแก๊สอุดมคตินะครับก็คือ ideal gas law นั่นเองนะครับโอเคไหมซึ่งตรงนี้ครูโน้ตค่าคงที่ของแก๊สมาให้ด้วยครับแต่ในหัวข้อนี้ครับเราจะใช้ R นะครับเท่ากับ 0.0821 ครับ atm.lit.mol -1 kelvin -1 ครับจริงๆเนี่ยนะครับค่า R เนี่ยมีหลายค่านะครับในทางฟิสิกส์ครับหรือว่าหน่วยของพลังงานครับเราจะใช้ค่านี้เนาะ 8.314 จูล per โมล per เคลวินครับหรือสามารถแปลงเป็นแคลอรี่ก็ได้ครับคือได้ 1.99 นะครับแคลอรี่นะครับ dot โมลลบ1ครับ dot เคลวินลบ1โอเคนะครับนักเรียนหลายๆคนบอกว่าครู แม่หนูเนี่ยอยากจะลองทำโจทย์หรือทำแบบฝึกหัดสักหน่อยครับเพื่อความเข้าใจครับโอเคนะคือสมการเนี่ยนะครับเป็นสมการที่สามารถใช้คำนวณหาความดันนะครับปริมาตรนะครับอุณหภูมินะครับจำนวนโมลของแก๊สได้นะครับโอเคนะถ้าทุกคนพร้อมครับเราเนี่ยไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับ แบบฝึกหัดครับเรื่องกฎแก๊สนะครับอุดมคตินะครับนะข้อที่1ครับโจทย์บอกว่าจงหานะครับปริมาตรของแก๊สนะครับ Cl2 คือแก๊สคลอรีนนะครับนะซึ่งมีมวลเท่ากับ 13.7 กรัมที่อุณหภูมิ 45 องศาครับแล้วก็ความดันนะครับ 745 มิลลิเมตรของปรอทครับเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นที่สภาวะหนึ่งนะครับของแก๊สใช่ไหมครับที่มีมวลเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้ปริมาตรเท่าความดันเท่านี้โจทย์ให้หาปริมาตรครับเรานึกถึงอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากความสัมพันธ์นี้เลยครับก็คือเขียนตามครูเลยทุกคน PV เท่ากับอะไรทุกคน nRT ครับ ข้อนี้ครับโจทย์ต้องการหาปริมาตรครับคือต้องการหา V ใช่ไหมครับโจทย์ต้องการหา V เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราย้ายครับ V ก็คือเท่ากับอะไรทุกคน nRT แล้วก็ส่วนอะไรครับส่วน P ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็แทนค่าครับเอางี้ครับครูเนี่ยนะครับ เขียนสมการมาให้แล้วใช่ไหมครับครูเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนครับลองแทนค่าเองครับครูให้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะ n คือจำนวนโมลจำได้ใช่ไหมครับว่า จำนวนโมลเนี่ยถ้าโจทย์ให้กรัมมาครับเราสามารถแปลงเป็นโมลได้ครับครูบอกให้ก็ได้นะมวลอะตอมของ Cl เนี่ยนะครับ ได้เท่ากับ 35 ครับ.45 ครับนี่เลยครับ ก็คือตามในหนังสือเรียนเลยครับเราใช้มวลอะตอมของ Cl เท่านี้เลยครับเนาะ ทุกคนลองดูครับ ได้ไหม บางคนว่าครูหนูยังไม่เสร็จเลยอ่ะค่อยๆดูไปนะครับ นะครับน่าจะได้นะครับหรือถ้าใครนะครับนะอยากจะลองทำเองนะครับ นักเรียนเนี่ยก็ลอง stop วิดีโอก่อนก็ได้นะครับมาเดี๋ยวครู ค่อยๆเฉลยไปแล้วกันนะครับแล้วนักเรียนก็ดูซิว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่านะครับ จำนวนโมลนะครับก็คือ n ใช่ไหมครับโจทย์ให้จำนวนกรัมมาครับก็คือนี่เลยครับ 13.7 กรัมใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นครับเราสามารถเปลี่ยนนะครับจากกรัมเป็นโมลได้โอเคไหมซึ่งเรารู้ว่าครับ 1.00 โมลนะครับของ Cl2 เนี่ยก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือกี่กรัมเอ่ยครับไม่งงนะ Cl เดียวเนี่ย 35.45 2 ตัวก็ 70.90 ครับนะแสดงว่าตรงนี้ก็ได้เท่ากับ 70 นะครับ.90 กรัมนะครับนักเรียนเพราะนั้นกรัมตรงนี้ตัดกับกรัมตรงนี้โอเคไหมครับนี่เราก็ใช้ factor เปลี่ยนหน่วยนะครับ ค่า R ครับค่า R ก็ได้เท่าไหร่ครับ 0.0821 ใช่ไหมครับหน่วยนะลองแทนหน่วยไปด้วยครับก็เป็น ATM นะครับ dot lit นะครับ dot mole -1ครับ dot kelvin -1 โอเคนะครับ แล้วก็หารด้วยความดันครับนักเรียนนะครับความดันเนี่ยครับดูดีๆนะโจทย์ให้มานะครับเท่าไหร่ครับ445ครับมิลลิเมตรของปรอทจริงไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่า745เนี่ยมิลลิเมตรของปรอทเนี่ยใช้ได้เลยไหมไม่ได้นะครับเราเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก่อน ATM ครับซึ่งเรารู้ว่า 1.00 ATM ครับจะมีค่าเท่ากับ760นะครับมิลลิเมตรของปรอทเห็นไหมครับ นักเรียนก็จะสังเกตว่ามิลลิเมตรตัดกับมิลลิเมตรครับได้หน่วยเป็น ATM นะครับ โอเคนะตามหน่วยครับที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นครับว่าความดันหน่วยต้องเป็น ATM นะครับนะอุณหภูมิหน่วยก็ต้องเป็นเควิน นี่นักเรียนเกือบไปแล้วครับครูลืมแทนอะไรครับอุณหภูมิครับเยี่ยมมากครับทุกคนนะครับนะ โอเคนะถามว่าแทน 45 ได้ไหมครับไม่ได้ครับพวกเราต้องเอา 45 เนี่ยบวกกับ 273 ใช่ไหมครับก็ได้ 318 เควินโอเคครับได้ 318 เควิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนคิดเลขออกมานะครับก็ลองตัดดูนะครับ โอเคนะสังเกตนะครับATM ครับก็จะตัดกับอะไรครับ ATM นะครับเพราะฉะนั้นครูตัดแบบนี้เลยเนาะATM ตัดกับ ATM ครับ โมลครับตัดกับโมล-1ครับเควิน-1ครับตัดกับเควินครับสังเกตนะครับหน่วยที่เหลือครับก็คือหน่วยเป็นอะไรครับนี่เลยหน่วยเป็นลิตรโอเคป่ะนักเรียนคิดเลขได้เท่าไหร่ครับบอกครูหน่อยครับผม แล้วใครคิดเลขได้ครับบอกครูหน่อย ได้เท่าไหร่ครับได้ โอเคขอบคุณนักเรียนนะครับหลายๆคนมากเลยครับนะที่บอกผ่านวิดีโอมานะครับครูได้ยินนะครับผมได้ 5.15 ครับลิตรครับเรียบร้อยโอเคไหมครับจากความสัมพันธ์ครับของกฎแก๊สนะครับอุดมคตินะครับนะก็คือ PV เท่ากับ nRT ครับเราสามารถคำนวณอะไรมาได้ครับปริมาตรได้ครับโอเคครับข้อนี้เรียบร้อย มาดูต่อนะครับข้อที่2ครับนะข้อนี้นะครับจะบอกว่าแก๊สนะครับ500นะครับลูกบาศก์เซนติเมตรครับมวลนะครับ 0.326 กรัมนะครับที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ความดันเนาะ380 ทอนะครับมีมวลต่อโมลเป็นเท่าไหร่นะครับนะมีมวลต่อโมลมวลต่อโมลนะครับ เรียกอย่างหนึ่งว่ามวลโมเลกุลก็ได้โอเคไหมครับแสดงว่าอะไรครับข้อนี้นักเรียนนะครับคำว่าการที่เราจะหามวลต่อโมลได้ครับแสดงว่านักเรียนต้องรู้อะไรครับรู้มวลใช่ไหมครับก็ต้องรู้มวลนะครับแล้วก็ต้องรู้อะไรครับรู้จำนวนโมลใช่ไหมครับนะถ้านักเรียนครับสังเกตนะแค่คำศัพท์แค่นี้เราจับมาหารกันครับเราก็ได้อะไรแล้วก็คือเป็นมวลต่ออะไรครับมวลต่อโมลโอเคไหมครับ ทุกคนพร้อม สังเกตว่าข้อเนี่ยนะครับโจทย์เนี่ยให้ อะไรมาให้ปริมาตรมาใช่ไหมครับให้จำนวนกรัมมาครับแล้วก็ให้อุณหภูมิให้ความดันมาใช่ไหมครับแสดงว่าเราเนี่ยจะใช้ความสัมพันธ์อะไรดีครับ ใช้ความสัมพันธ์นี้เลยก็คือ PV เท่ากับอะไรครับ nRT ครับนักเรียนหลายๆคนบอกครูหยุดเลยเดี๋ยวหนูจะทำต่อเองเอาจัดไปครับแสดงว่าข้อนี้นักเรียนพยายามหาอะไรออกมาครับนักเรียนหาจำนวนโมลโอเคป่ะเพราะจำนวนกรัมหนูรู้ยังครับมวลรู้ยังรู้แล้วครับถ้านักเรียนหาจำนวนมวลออกมาได้นะครับจำนวนกรัมรู้ครับเราแทนเข้าตรงนี้นะก็คือก็เป็นมวลต่อโมลครับแค่นั้นเองครับอ่ะนักเรียนครับลองทำดูเองก่อนครับ อย่าลืมหน่วยนะครับนักเรียนนะครับ หรือถ้าใครคิดช้าไม่เป็นไรครับเหมือนเดิมนะครับลอง stop เทปดูก่อนได้ ได้อยู่แล้วครับครูมั่นใจ นะครับ โอเคนะครับ นักเรียนเนี่ยลองแทนค่าดูได้เลยนะครับ มาโอเคครับครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำเสร็จเรียบร้อยครับนะก็คือเราเนี่ยจะหาจำนวนโมลใช่ไหมครับก็คือ นี่เลยครับ นักเรียนโยกย้ายธรรมดานะครับก็คือ PV เท่ากับ nRT ครับเราก็โยกย้ายครับ RT เข้าไปหารนะครับโอเคปะจากนั้นเราแทนค่าค่ะนะครับความดันเท่าไหร่ดีครับ380 ทอนะครับอย่าลืมนะครับถามว่าทอเราใช้ได้เลยไหมไม่ได้ครับตกลงกันแล้วครับว่าความดันเนี่ยหน่วยต้องเป็นอะไรครับ ATM ขอบคุณมากนะครับเพราะฉะนั้นครับเราก็รู้ว่า 1.00 ครับ ATM ครับเท่ากับ760 ทอครับนี่ครับเพราะฉะนั้นครับทอกับทอตัดเห็นไหมครับได้หน่วย นะครับ P คือหน่วยเป็นอะไรและ ATM ครับปริมาตรครับปริมาตร500 ลูกบาศก์เซนครับ500 ลูกบาศก์เซนเนี่ยคือเท่าไหร่ครับคือถ้านักเรียนนะครับถามว่า ครู เราแทน500ลูกบาศก์เซนเลยไม่ได้ครับตกลงกันแล้วนะครับว่าปริมาตรหน่วยต้องเป็นอะไรครับลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย500ลูกบาศก์เซนนะครับ ครูมาเขียนตรงนี้ได้ไหมนะครับ500ลูกบาศก์เซนเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ factor เปลี่ยนหน่วยนะครับก็ได้แบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งเรารู้ว่า 1.00 ลิตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 นะครับลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมครับนะเราก็ตัดแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราหารออกมาเนาะเราก็ได้เท่าไหร่ครับ 0.500 ลิตรนะครับ โอเคนะครับได้เท่านี้เลย โอเคนะเพราะนั้นถ้าเกิดปริมาตรเนี่ยออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเราต้องทำให้กลายเป็นอะไรก่อนครับลิตรนะครับเพราะนั้นครับ V ในที่นี้ครับครูแทนไปเลยนะก็เป็น 0.500 ลิตรเห็นไหมครับ อย่างที่ครูบอกนะครับว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องหน่วยนะครับต้องเป๊ะนะความดันหน่วยต้องเป็น ATM ครับปริมาตรหน่วยจะต้องเป็นลิตรครับและอุณหภูมิต้องเป็นเคลวินครับนะเพราะฉะนั้น R ครับแทนไปครับ 0.0 ครับ821 โอเคเนาะก็คือหน่วยเป็น ATM ครับ dot ลิตร dot โมลลบ1ครับ dot เคลวินลบ1ครับโอเคปะอุณหภูมินะครับ100 องศาครับแทนเลยไม่ได้ครับต้องบวกเท่าไรก่อน273ใช่ไหมครับเพราะนั้น273บวกกับ100ครับก็จะกลายเป็น373นะครับเคลวิน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพอถึงตอนนี้นะครับนักเรียนก็สามารถตัดหน่วยได้ลองตัดดูก็ได้นะนักเรียนจะสังเกตว่า ATM เนี่ยตัดกับ ATM โอเคไหมครับผมนะครับ ลิตรเนี่ยก็ตัดกับอะไรครับลิตรโอเคนะครับแล้วก็เควินลบ1ครับตัดกับเควินลบ1นะครับสังเกตครับหน่วยที่เหลือนะครับคือเป็นเศษ1ส่วนโมลลบ1ใช่ไหมครับถ้านักเรียนเอาโมลลบ1ขึ้นไปข้างบนหน่วยก็จะกลายเป็นเลยครับโมล เพราะฉะนั้น n ตรงนี้ครับนักเรียนก็คิดเลขครับโอเคป่ะซึ่งถ้านักเรียนคิดเลขครับได้มาเท่าไหร่ครับทุกคน ได้มาเท่ากับ โอเคเยี่ยมมากเลยครับได้มาเท่ากับ 0.00 นะครับ816 โมล ได้มาเท่านี้ นะครับ โอเคป่ะพอได้มาเท่านี้ครับคราวนี้โจทย์บอกว่ามวลต่อโมลเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับนะอย่างที่ครูนะครับเกริ่นตั้งแต่ทีแรกแล้วครับมวลต่อโมลใช่ไหมครับมวลต่อโมลครับแสดงว่าถ้าเกิดนักเรียนรู้เลยครับมวลครับ ข้อนี้ครับถามว่ามวลเท่าไหร่ครับมวลก็คือ 0.326 กรัมใช่ไหมครับนักเรียนไม่งงนะนี่เลย 0.326 กรัมครับแล้วก็โมลครับเราคิดออกมาแล้วครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับผมได้มาเท่ากับ 0.00 ครับ816 โมลครับนักเรียนก็จับหารกัน นะครับจับหารกันซึ่งจับหารกันได้เท่ากับ โอเคนะครับได้เท่ากับ 39 ครับจุด9นะครับกรัมนะครับ per โมลโอเคครับก็จะได้คำตอบเท่านี้ นะครับ โอเคนะคือข้อนี้นะครับโจทย์ถามมวลต่อโมลนะครับคือมวลต่อโมลเนี่ยเรียกอย่างหนึ่งว่ามวลโมเลกุลก็ได้โอเคป่ะก็คือแค่นักเรียนรู้มวลก็คือรู้แล้วครับรู้โมลครับก็จากความสัมพันธ์นี้เลย PV เท่ากับ nRT เราคำนวณหาโมลได้ครับก็จับมาหารกันก็ตอบเท่านี้ โอเคนะครับทุกคนครับสำหรับข้อนี้ครับไม่ยากครับ เดี๋ยวเรานะครับมาสรุปครับเรื่องครับกฎแก๊สครับอุดมคตินะครับนะมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ1นะครับก็คือความสัมพันธ์ครับระหว่างปริมาตร V นะครับความดัน P อุณหภูมิ T ครับในหน่วยเคลวินครับและจำนวนโมลนะครับของแก๊สนะครับตามสมการ PV เท่ากับ nRT ครับเรียกว่ากฎแก๊สอุดมคติ โอเคนะครับทุกคนนะครับและแก๊สใดๆครับที่มีสมบัติครับเป็นไปตามสมการดังกล่าวเนี่ยนะครับจัดเป็นแก๊สอุดมคตินะครับโอเคนะข้อที่2นะครับสมการกฎแก๊สอุดมคตินะครับสามารถครับใช้คำนวณครับหาปริมาตรนะครับความดันอุณหภูมิครับหรือจำนวนโมลของแก๊สนะครับ โอเคนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับครูก็คิดว่านักเรียนนะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับก็น่าจะมีความรู้ครับมีความเข้าใจมากขึ้นครับทุกคน